เฮ้ยหยุดเว้ย เฮ้ยหยุดเว้ย
มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอวะ
โธ่พี่ผมไม่ได้เป็นจริงครับพี่
กูไม่เชื่อกูรู้มึงนี่แหละ
พี่เชื่อผมเถอะพี่ เชื่อผมเถอะนะครับพี่
กูไม่เชื่อ นายกูสั่งมายังไงมึงก็ต้องตาย เอ้าไอ้นี่มึงเป็นใครวะ
เอาเฮ้ย พี่จะฆ่ามันใช่ไหม
เออกูจะฆ่ามันทำไมมีปัญหาเหรอ ฮะ
พี่จะฆ่ามันพี่ฆ่าผมดีกว่า
เป็นบ้าเหรอ มันญาติมันเลยไง แต่ถ้ามึงอยากตายนะจัดให้ เอาดิ ได้
Scene วิ่งวิ่ง take หนึ่ง cut สามสามสี่ action สองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เออเข้ามาก็โทรมาเลย หน้า วิ่งไปปึ๊บสุดตรงนั้นแล้วก็ตันเกาะลูกกรงแล้วก็หันหน้า แล้วก็เดินถอยถอยหลังมา
มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ ฮะ
พี่ผมไม่ได้ไปจริงครับพี่
คัด ให้เข้าเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายคัดก่อน เอานี่ก่อน แบงค์ได้ยัง สองหนึ่งสามสี่ action
เฮ้ยด้วย
พูดด้วยพี่ จะไปไหนเออ โอ้ยต่อยท้อง ไม่หยุด
นายกูสั่งมามึงตาย
เออพูด
ก่อนที่จะเข้ามาใช่ไหม
เออเขาต่อยแล้วปึ๊บปึ๊บมึงลงใส่มันนี่ โอเคเนาะ scene วิ่งวิ่ง take หนึ่ง cut สามสามสี่ action
กูไม่เชื่อ กูรู้มึงนะ
สามสี่ action ทิ้งไว้สองวิว่าพี่ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับนะอย่าแบงค์นี่แม็กเทมดูไหนเจ๊เสือดูลองพูดดู scene วิ่ง take สอง cut สองสามสี่ action
โถพี่ผมไม่ได้ไปจริงนะพี่โพ
cut
พี่ผมไม่ได้ไปจริงนะพี่
เอานะ
โถพี่ผมไม่ได้ไปจริงครับพี่
cut
เดี๋ยวสรุปกูกูต้องพูดไหมเนี่ย
นะ
พูดยาวใช่ไหม
เพิ่งเอานี้ก่อน cut เฉพาะแค่นี้ก็ cut
เออตอนนี้เรา
ของใครของมันเลยเออของใครของมันเลย
เออ
โถพี่ผมไม่ได้ไปจริงครับพี่
take สอง cut สามสามสี่ action
กูไม่เชื่อกูรู้มึงไงแหละ
cut scene วิ่งวิ่ง cut ห้า take สองสามสี่ action
กูไม่เชื่อ นายกูสั่งมายังไงมึงก็ต้องตาย
พร้อม เทปเดิน กล้อง speed scene วิ่งวิ่ง cut หก take สองสามสี่ action
ผิดมาเตะไม่โดน
cut สามสี่ action
โดนจริง คัด ด้วย
cut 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 กระทืบเลยเตะมึง
แต่ขี้มาใส่เลย
มึงไม่เตะมึงก็ต่อยก็ได้
โยนไม่เหลือพื้นที่ให้กูตายเลย
วิ่งวิ่ง cut เจ็ด take สองสามสี่ action